เรามาทำเมนูอีกสักเมนูหนึ่งซึ่งเป็นเมนูน้ำพริกเรียกว่าน้ำพริกหมูสับครับผมสำหรับน้ำพริกหมูสับนะครับก็เป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับเครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายเลยเป็นน้ำพริกที่มีกลิ่นหอมของสมุนไพรนานาชนิดเลยทีเดียวนะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าองค์ประกอบของน้ำพริกหมูสับมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มกันตั้งแต่ส่วนที่จะมาโขลกเป็นพริกนะครับอันดับแรกเลยก็คือ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม น้ำตาลปี๊บ พริกป่น น้ำปลา แล้วก็รากผักชีนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เพราะน้ำพริกนี้เรียกว่าน้ำพริกหมูสับก็คือ เนื้อหมูสับนั่นเองนะครับเนื้อหมูสับตรงนี้เราก็จะใช้ประมาณสักสองขีดครึ่งนะครับก็จะทำน้ำพริกถ้วยเล็กๆเหมือนกันนะครับฉะนั้นเรามาเริ่มต้นวิธีการกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นด้วยการโขลกพริกก่อนครับ การโขลกพริกก็จะเริ่มด้วยหอมแดงและกระเทียมนะครับเราจะเริ่มตำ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 กระเทียมและก็หอมแดงให้ละเอียดก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่รากผักชีครับรากผักชีเราก็ตัดตัดตัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับเพื่อที่ให้มันตำได้ง่ายขึ้นและก็แหลกได้ง่ายขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดครับใบมะกรูดก็จะเป็นใบเล็กๆนะครับตัดเป็นชิ้นเล็กๆพยายามตำใบมะกรูดนะครับให้แหลกให้ได้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้เพราะว่ายิ่งใบมะกรูดแหลกมากเท่าไหร่นะครับกลิ่นหอมจากสมุนไพรใบมะกรูดเนี่ยก็จะอบอวลขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตำน้ำพริกให้แหลกยิ่งมากยิ่งดีนะครับเท่าที่จะทำได้ งั้นเราเริ่มต้นกันเลยนะครับโดยการเอาเนื้อหมูลงไปในชามอ่างครับ เมื่อเราเอาเนื้อหมูลงไปในชามอ่างเรียบร้อยแล้วก็จัดการเอาพริกที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นะครับผสมลงไปเลย หลังจากนั้นก็จัดการคลุกครับให้ทั่วกัน ระหว่างที่คลุกนี้นะครับกลิ่นใบมะกรูดและก็รากผักชีนี่หอมขึ้นมาได้ใจเลยนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปเราจะใส่พริกป่นครับ พริกป่นผมใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะครับเพื่อจะลองดูว่ามันจะเผ็ดพอไหมเดี๋ยวระหว่างที่เราคลุกคลุกตอนที่เอาไปผัดเราลองชิมดูอีกทีถ้ายังเผ็ดไม่พอก็ค่อยใส่เพิ่มนะครับ เวลาคลุกนะครับพยายามให้เนื้อหมูและก็พวกสมุนไพรต่างๆนะครับแล้วก็พริกปนกันได้เยอะที่สุดนะครับมันจะทำให้รสชาติเข้าถึงเนื้อในของเนื้อหมูนะครับ นึกถึงตอนเล่นดินน้ำมันสมัยเด็กๆเลยครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็เริ่มตั้งกระทะกันได้เลยครับ ตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนได้ที่แล้วนะครับเราก็จะเอาหมูลงไปผัดได้เลยนะครับ เมื่อผัดหมูไปได้สักพักหนึ่งก็ได้เวลาใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เติมน้ำปลาครับผม ถ้ารู้สึกว่าน้ำพริกมันแห้งไปนะครับก็เติมน้ำลงไปหน่อยได้นะครับมันจะได้มีความชุ่มชื้นหน่อยนะครับ แต่ถ้าหากรู้สึกว่าพริกมันเผ็ดเกินไปนะครับเราก็สามารถเติมน้ำตาลปี๊บเพื่อปรับรสปรุงแต่งไปตามชอบใจอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาตักใส่ถ้วยครับผม เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำพริกหมูสับครับ น้ำพริกที่เอาไว้คลุกกับข้าวทานนะครับมีทั้งหมูมีทั้งพริกนะครับที่เป็นรสเผ็ดแล้วก็กลิ่นสมุนไพรต่างๆนะครับมีความหอมใช่ย่อยเลยทีเดียวนะครับลองทำกันดูนะครับไม่ยากเลยทีเดียวเดี๋ยวเราแต่งหน้ากันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ โรยหน้าด้วย ต้นหอมซอย แล้วก็ใบมะกรูดซอย แล้วก็ปิดท้ายด้วยยอดผักชีนะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับน้ำพริกหมูสับนะครับน้ำพริกทำกันไม่ยากเท่าไหร่เลยนะครับก็มีหมูสับแล้วก็ได้รสชาติของพริกที่อร่อยอร่อยเลยทีเดียวทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยหรือจะทานกับผักก็ได้นะครับก็ลองทำกันดูครับไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพดีกันทุกคนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ